สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนหาแพะนะฮะด่านแรกนะฮะด่านตรง เป็นด่าน ไปกัน ไปกัน ไป อะไรเนี่ย วันนี้ผมจะมาสอน EP 1นะ ตัวแรกนะฮะให้คุณปีนนะฮะปีนนะฮะปีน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 โฮโกโฮโก ปีนนะฮะสวัสดีเจ้าเล่ เจ้าเล่เห็นตู่ป่ะ ตู่มันอยู่ไหนอะไปไหนอะ ค่อนข้างปีนยากนิดนึงนะฮะ โอเคเดินได้ด้วย โอเคนะ ก็จะเป็น ปลาจานนะฮะ มาตรงนี้นะ ก็จะเจอกับ ลูกน้องนะ ให้คุณนะ เข้าไป เนี่ยนะก็จะได้ แพะซาตานใช่เปล่า เออไม่ใช่อะก็คือปล่อยแพะได้นะฮะ เดีย สอง ปล่อยแพะเยอะๆได้ หาย ตัวต่อไปที่เราจะมาสอนหากันเลยก็คือ แพะ อะไรวะ แพะปีศาจนะฮะ แพะปีศาจอยู่ตรงไหนนะ ให้คุณ มาตรง อ้าวหายไปแล้วอ่ะ ให้คุณมาตรงนี้นะฮะ เนี่ยก็เจอกับ อะไรวะ เป็นยันนะฮะเหมือนเป็น ยันให้คุณเอาคน5 คนนะฮะ ให้คุณ เอาคุณผู้ชาย ไอ้แก่ชื่อน้ำตาล เอาไป ตรงยันเลยนะฮะ หนึ่ง เดี๋ยวผมขอตัด 2 3มา เข้ามาในวงนี้ เอาอีกคนหนึ่ง 3เดี๋ยวผมเหลืออีก2ตัวนะเดี๋ยว มาใส่ เฮ้ยเอา ตัวสุดท้ายมา คุณผู้หญิง เป็น จะหนีไปไหน เนี่ยคุณผู้หญิงเดี๋ยวดีๆโอเค คุณหญิงมันนี่เลย นี่นะฮะ ก็จะได้มานะฮะ นอน เฮ้ยได้ว่ะ ก็จะได้แบบนี้มานะฮะ แล้วมันก็พลังพิเศษก็คือ นี่ รวมนะฮะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ววู้ฮู้ ตัวต่อไปที่เราจะมาสอนหาเลยก็คือ แพะ อะไร เป็นอะไรเนี่ย โอเคด้วยนะ แพะนะ แพะอะไรวะ แพะจรวดนะฮะ มันจะอยู่ตรงข้างบนนี้เลยนะฮะกดปีนบันได โอ้ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยชอบเป็นเลย โอเคไม่เป็นไร ถ้าคุณขึ้นไปบันได เพื่อ นะ ให้คุณมาตรงนี้ ขึ้นไป ตรงนี้นะฮะ ไม่ถึง ตั้งสติก่อน มันจะถึงรถเคนั่นแหละ นี่นะฮะคุณก็จะพลังพิเศษก็คือ พาคุณผู้หญิงเดี๋ยวพาคุณผู้หญิงเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชาย ขึ้นไป อย่าเป็นหญิง คลิปตอนนั้นคลิปนั้นเองนะ อย่าเป็นแบบคลิปคำหยาบคลิปนี้ไม่ใช่คลิปคำหยาบครับ โอ้ย ไป พาคุณผู้ชายไป เที่ยว ค่ะ พอ เลือกตัวต่อไปที่เรา ตัวต่อไปก็คือแพะ อวกาศนะฮะ ให้คุณลงมา ให้คุณลงมาตรง คุณผู้หญิงนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เขาปาดเลยนะ คุณผู้หญิงหายไปเลย ไม่หายเลย เอ๊ะ รถไฟมา เอายังไงดีนะ โอเค ยังไม่โดนโอเคไม่โดน โอเคนะให้คุณมาตรงนี้โอเค มาตรงท่อ สีฟ้า โอเคเอาเข้าไป จะบักทะลุโลกไหมเนี่ย คุณผู้หญิง เกาตูด เราไปคุณมีความลับ คัน ให้คุณนะฮะ โอ เค ลอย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 ไอ้บ้าไอ้บ้าเฮ้ย โอเค จะถึงแล้วโอเค ค่อนข้างที่จะยากไปหน่อยนะ เอ้ยโอเค แค่นี้ก็จะได้มานะฮะ โอเคนะฮะความสามารถพิเศษก็คือ นี่นะฮะ ไม่เอา เดี๋ยวนะหาไอ้พัดลมแป๊บนึงโอ้ย โอ้สามารถเก็บหัวคุณผู้หญิงได้ปะ เอา บิน โอ้ อุ้ยเฉียดนิดเดียวอุ้ยรถไฟเฮ้ยคุณผู้หญิงล้ม เฮ้ยลงง่ายจังวะ เฮ้ย คุณผู้ชาย เฮ้ยลงง่ายเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโซนด้วยอ่ะ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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  เออทางนั้นไม่ทางนั้นเนี่ยทางนั้น ทางนั้นทางนั้น ลอยหมดลอยหมดลอยหมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ระวังเกะกะเกะกะเกะกะไอ้เหี้ย โอเคโอเคมีทางก็บ้าแล้วไอ้เหี้ยจะ หลบไปเหี้ย ถึงจุดสุดยอดโอเค ซิกแซกซิกแซก แซกโอ้โหเอา กันเชี่ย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  โอ้โห โอ้โห ชื่อว่าจะ เหี้ยไม่มีใครได้หรอกมั้ง ดีเลย นะล้มเอง นี่เอง เราจะบินไปนั่นดีกว่า วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ เชี่ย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  ไม่เอาอย่าโอเคบิน ได้โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะมีอะไรบ้าง หมดยัง หมดแล้วโอเค ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย โอเค โอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้วเย้ โอ้ข้าคือราชาโจรสลัดของโลกใบนี้วู้ฮู้ ตุ่ม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เอา กดอื่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย